สวัสดีค่ะ เอ่อ <laughs> วันนี้ตามสัญญา โอ้ย เมื่อกี้ เกือบไม่ได้กินข้าวเย็นค่ะ บีเลิกงานมาตอนเอ่อ สี่โมงเย็น แล้วก็คือรีบกินข้าวคือหิวข้าวมาก เลิกงานมาก็ ลมลมจะกิน รีบกินข้าวแล้วก็ สรุปว่าปรากฏหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วสรุปว่า ง่วงนอนมากค่ะ นอนแล้วเพิ่งจะตื่นตอนเนี้ยค่ะ สองทุ่มครึ่ง <laughs> สองทุ่มครึ่งแล้วก็หิวข้าวมากเลยก็เลย แต่ก่อนที่เอ่อบีจะนอนอ่ะก็เอาเอ่อเห็ดอะค่ะออกมาละลายไว้ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะทำเอ่อ เห็ดเอ่ออะไรนะ ราดหน้าค่ะราดหน้าเห็ดเห็ดที่เคยไปเก็บมาค่ะที่เคย เอ่อเห็ด แบบนี้นะคะแบบนี้ อันนี้คือออกมาจากช่องแข็งอะค่ะ อันนี้คือเห็ดซุปปิโลวาเวโร ซุปเปโลซุปปิโลวาเวโรเนี่ยค่ะลองไปดูในคลิปกันก่อนหน้านี้ได้ค่ะอันเนี้ย คือเบียวออกมาจากช่องฟิตแล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจริงๆเอาไปซุปอะถ้าจะอร่อยแต่คือยังไม่อยากกินไม่อยากกินซุปอะค่ะก็เลยจะเอามาทำเป็นราดหน้า โอเคค่ะบีใส่น้ำมันลงไปแล้วแล้วก็ แล้วก็ท่าทางจะร้อนซะด้วยพอดีบีไม่อยากใส่หมูไม่อยากใส่อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ ใส่น้ำมันลงไปแล้วอุ้ย แล้วก็ ถัดจากนี้ก็คือใส่เห็ดลงไปเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะใส่เห็ดลงไปก่อน คือเห็ดเยอะมากค่ะ หรือว่าจะทำแค่ครึ่งเดียวคือมันเยอะจริงๆ ไม่เป็นไรใส่หมดไปเลย แล้วในตู้เย็นเออในช่องแข็งก็ยังเหลืออีกเยอะมากเลย เนี่ยค่ะบิ๊กก็ผัดเห็ดใส่กับ อันนี้ ผัดเห็ดใส่กับน้ำมัน แป๊บหนึ่งให้มันหอมนิดแป๊บหนึ่งอันนี้คือราดหน้าเนาะมี สูตรใครสูตรมันนะคะว่างั้นเถอะเนาะเพราะว่าบีก็ทำง่ายๆคือแบบไม่อยากจะอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผัดให้มันหอมแป๊บหนึ่งจริงๆแล้วมันต้องใส่กระเทียมไงคะเอ่อ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปหน่อยแต่เผอิญว่างานบีมัน มันวันธรรมดาอย่างเงี้ยมันกินกระเทียมไม่ได้ค่ะส่วนมากจะได้กินกระเทียมก็ศุกร์เสาร์ <laughs> โอเคค่ะเนี่ยค่ะเริ่มละเริ่มสลดละ เริ่มมีมันขึ้นมานิดหน่อย นะก็ผัดไปอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง เห็ดอันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะจำได้ไปเอ่ย เห็ดอันนี้เขาเรียกว่า ซุปปิโลวาเวโร เอามาซุปก็อร่อย ใส่พวกงา ใส่พวกอะไรเงี้ย ใส่อ่าซุปแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ อีกทีนึงอ่า ปลา ปลาทูน่ากระป๋องอะค่ะปลาทูน่ากระป๋องกระป๋องแล้วก็มีพวกน้ำปลาร้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเคยทำกินบ่อยมากค่ะ เพราะสามีชอบมากเอาไปห่อกับผักเขาจะชอบมาก ใส่น้ำปลาร้าใส่ ชูรสน้ำปลา คือปกติเลยค่ะ คือแบบซุปเห็ดปกติเลยแล้วก็แต่เขาจะชอบใส่ให้ใส่งาขาวไปด้วยค่ะ ใส่งามันก็จะหอม ผัดไปอีกสักแป๊บหนึ่ง เกือบไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวมาก อีกอย่างก็ไม่อยากจะตื่น เพราะว่าคือถ้าสองทุ่มแล้วเดี๋ยวจะนอนหลับ คือจะนอนไม่หลับ <laughs> เพราะปกติก็จะนอนสี่ทุ่มแล้วก็ เนาะเพราะลุกขึ้น ไปทำงานแต่เช้าอะเมื่อเช้าก็ตื่น หกโมงครึ่ง แต่ดีหน่อยที่ทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ ก็เลย ไม่ต้องรีบอะไรมาก เนี่ยค่ะ เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว มีผักติดมานิดหน่อย เมื่อกี้ลวกผักไปค่ะ ลวกผัก เอ่อ นะคะ ลวก อะไรเนี่ย แครอท แล้วก็ผัก กาด กะหล่ำนะคะ กะหล่ำ แล้วก็ อ่า แล้วก็อันเนี้ยค่ะ บี เมื่อกี้ผัดเสร็จไปแล้ว ก็คือตอนแรกก็ต้มอะค่ะ ต้มเสร็จแล้วก็ผัดใส่ เอ่อ ซีอิ๊วขาวแค่นั้นเองค่ะ อันนี้ไม่มีอะไร อ้าว เริ่มได้ที่แล้ว เริ่มได้ที่แล้ว ควันเริ่มออกแล้วค่ะ เหมือนเห็ดจะไหม้ แต่ไม่ไหม้ เริ่มกลิ่นหอมออกมาเรื่อยๆค่ะ แต่ดีหน่อยค่ะ เห็ดอันเนี้ยมันไม่ ไม่อมน้ำไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเอามาสดๆนะคะ จากป่าก็ไม่อมน้ำ มันจะไม่เหมือนเห็ดไอตัวอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวสีเหลือง เห็ดเหลืองที่เขาเรียกว่ากันตะเรลเลย แต่อันนี้มันจะไม่แบบอมน้ำ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำกันเลย เทน้ำลงไปเลย ขอน้ำอีกหน่อยค่ะ ไม่พอ รู้สึกไฟ พอเทน้ำลงไป ใส่น้ำลงไปเลย แต่เอ่อบีใส่น้ำเปล่านะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำสต๊อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ เอ่อ คนอร์ค่ะ คือ นะคะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเลยเดี๋ยวจะใส่คนอร์ เพราะว่าคือจริงๆแล้วเขาบางคน ถ้าตามสูตรตามอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ เอ่อ ต้มน้ำสต๊อกไก่ไว้ก่อน แล้วก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไป แต่เราไม่มีไก่ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย แล้วก็อันนี้บีก็ อันนี้ แหมลืมชื่ออีกแล้ว แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดละลายน้ำ แป้งข้าวโพดละลายน้ำ เนี่ย ละลายเสร็จเรียบร้อย สองช้อนโต๊ะอะค่ะ ละลายน้ำเย็นค่ะ ละลายน้ำเย็น รอสักแป๊บหนึ่ง ก็เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ เนี่ยหลังจากที่มันเดือดเสร็จแล้วใช่ไหมคะบีก็จะใส่เอ่อ รสดีก้อนนะคะ คนอก้อน คนอ รสดีก้อน คนอก้อน เอ่อ คนอไก่ หนึ่งก้อน แล้วก็จากนั้นก็รอเดือดแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวมาปรุงกัน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวรอเดือดก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ เดือดแล้ว เดือดแล้ว จากนี้ไปเราก็ใส่คนอลงไปเลย คนอหนึ่งก้อนเบาๆ ใครจะใส่สองก้อนก็ไม่เป็นไร แต่หนึ่งก้อนก็น่าจะโอเค เพราะว่าแค่แบบ อ่า ไอ้นี่แค่ครึ่ง ครึ่ง ครึ่งกระทะอะค่ะ กระทะ จำได้ปะเอ่ย กระทะภาษาฟินว่าอะไร <laughs> กระทะปั้นหนูนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็มาใส่ปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลา เต้าเจี้ยว น้ำตาล ตามใจฉันเลยค่ะ ปรุง ใส่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวเยอะหน่อย ชอบ คือตอนแรกกะจะใส่ซีอิ๊วดำไปด้วยอะค่ะ ซีอิ๊วหวานดำ แต่ว่ามัน คือมันดำแล้วมันก็คงไม่ ไม่ ไม่น่าที่จะต้องใส่อะไรเพิ่ม เออ ไม่น่าที่ต้องใส่ ซีอิ๊วดำลงไปเพิ่มอีก แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลย น้ำตาลสักสองช้อนชา สองช้อนชาพูนๆ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว ขอชิมก่อน ก็ถ้าจะโอเคแล้ว เพราะว่ามี ที่ไหนมีรสดี ที่ไหนมีคนอที่นั่นอร่อย คือสีไม่น่ากินเลย <laughs> แต่จริงๆแล้วอร่อย อืม อร่อยเลยค่ะ แล้วหลังจากนี้ อร่อยมากจริง แล้วบีก็จะใส่ไข่ค่ะ เหลือไข่ในตู้เย็นสองฟองก็ใส่ไปหมดเลย อุ้ย อย่านะ อย่าเปลือกนะ โอเค อย่าเปลือกก็พอ แล้วก็ตีเขาหน่อย ตีเขานิดนึง แล้วก็ขอใส่อีกลูกนึง อย่าเปลือกนะ เพราะว่ามีมือเดียว ช่วยกันหน่อย ไหนล่ะ อ่า แตกพอดี ดีมาก อ้าว เนี่ยค่ะ ก็คน เริ่มจะดูดีขึ้นมาทันที เนี่ยค่ะ รอให้ไข่สุกแป๊บหนึ่ง เริ่มจะดูดีขึ้นมาทันทีใช่ป่ะคะ เอาเดือด เดือด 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 อืม อืม อร่อย อร่อยค่ะ งานนี้ลด ลดน้ำหนักเบาๆ อืม โอเคแล้ว เดี๋ยวบีก็จะมาใส่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอคนแป๊บหนึ่ง นี่ แป้งข้าวโพด ขอใส่แป้งข้าวโพดก่อนนะคะ แป๊บ เดี๋ยวดูก่อน เขาบอกว่าถ้าใส่แป้งข้าวโพดก็คือต้องคนไปด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจับตัว โอ้ ใส่ไปหมดเลย ก็จะได้เหนียว เหนียวขึ้นมาทันที อุ้ย น่ากินมากเลย เหนียวขึ้นมาทันที เนี่ยค่ะ อืม เนี่ยนะคะ ยืดยืดขอปิดไฟก่อนเลย ไฟแรงมาก เดี๋ยวจะกระเด็น โอ้โห เนี่ยค่ะ มันน่ากินจริง เพราะส่วนมากถ้าใส่แป้งข้าวโพดมัน แล้วก็ ก็ ก็กินวันนี้ค่ะ มันก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้มันก็อาจจะไม่เหนียวแบบนี้ละ ก็ไม่เป็นไรใส่แป้งข้าวโพดใหม่ โอเคค่ะ มาตักกันเลย อุ้ย อ้าว อ้าว ตั้งไม่ได้ เพราะ โอเค <laughs> ขอใส่เต้าเจี้ยวไปอีกนิดนึงก่อนละกันค่ะ ถ้างั้นอ่ะ อีกนิดเดียว โอเค คือนานๆทีจะได้ทำไอ้เนี่ยค่ะ คือตอนนี้หมายถึงตอนนี้ที่บีตั้งแต่เปิดเอ่อเต้าเจี้ยวมา คือไม่ได้ทำเอ่อราดหน้านี่นานเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วเต้าเจี้ยวเขาก็ใส่อะไรไปได้บ้างอะคะ ส่วนมากก็ทำราดหน้าใช่ป่ะคะ โอเค อืม เมื่อกี้บีตักไอ้นี่ไปแล้ว ตักเส้นใส่จานไปแล้ว แล้วก็ แล้วก็ ตักราดเลย สองทุ่ม จะสามทุ่มแล้วค่ะ อีกสิบนาทีสามทุ่ม ใช้เวลาทำก็ ยี่สิบนาที สิบห้านาที <laughs> ง่ายมาก โอ้โห เนี่ยค่ะ อืม เดี๋ยวขอใส่ผัก ใส่ผักก็จะดูอร่อย อะไร อุ้ย โอ๊ย อะไรเนี่ย อืม ก้างปลาที่เหลือหรือเปล่า <laughs> เศษก้างปลาจากเมื่อวานหรือเปล่า อืม โอเค ย้ายมาฝั่งนี้กันดีกว่าค่ะ อืม เนี่ยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย น่ากินมากๆ เดี๋ยว ขอปรุงหน่อย มีพริกไทย ใส่พริกไทยไปนิดนึง อืม พริกไทยอันนี้พี่เขาบริจาคมาค่ะ <laughs> ไปเมืองไทยทีไรก็ลืมทุกทีเลย แล้วก็ขอน้ำตาลนิดนึง เพราะว่าใส่ไปแล้วตรงนู้นก็ไม่ต้องเยอะ แล้วก็พริก อ่า พริกก็จะหมด ขอเผ็ดๆนิดนึง เอ่อ แล้วก็ น้ำส้มสายชู คือขี้เกียจเดินไปหยิบ เอ่อ น้ำมะนาว อุ้ย จะเปรี้ยวไหมนี่ เนี่ยค่ะ น่ากินใช่ไหม เมนูยั่วน้ำลายวันนี้ค่ะ อ่า วันนี้ เรามา หุย สิบสี่นาทีครึ่งละ ภาษาฟินวันละคำกันเลยค่ะ ช้อน lusikka ช้อน lusikka แล้วก็ส้อม haarukka ส้อม haarukka นะคะ แล้วก็จาน lautanen lautanen โอเคค่ะ สิบห้านาทีแล้ว ถ้างั้นบีขอไปกิน เอ่อ ราดหน้าก่อนนะคะ อืม คำนึงแล้วกัน อืม โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย